โหแวบเลยอะตัวเริ่มต้นเหรอเนี่ยวิคุณลูกค้าทางบ้านคะ ด้านหลังของกุ๊กกิ๊บคันนี้เด็ดจริงค่ะ ของคุณมะนาวนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้แน่นอนค่ะ กิ๊บมายืนตรงนี้นะคะ กิ๊บพาชมรถอีกแล้วค่ะ กับ REVO SMART CAB Z Edition นะคะ คันนี้ค่ะ สี Silver Metallic วับตามาก และเป็นตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตัวรถ 669,000 บาท คันนี้บอกไว้ก่อนเลยค่ะ คุณมะนาวเนี่ยเป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนนะคะ ได้ส่วนลดเงินสดเพิ่ม 30,000 และเขาจัดซื้อเป็นเงินสดนะคะสำหรับคันนี้กิ๊บเตรียมไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปส่งกิ๊บพาชมเหมือนเดิมค่ะ กับความหล่อคันนี้นะคะ กับ REVO SMART CAB Z แต่งเต็มแบบนี้แต่งให้ครบจบที่เซลล์กุ๊กกิ๊บเป็นยังไงคันนี้หล่อไม่หล่อมาชมกันค่ะ แน่นอนค่ะ เราอยู่กับรถ สี Silver Metallic นะคะ เป็น Smart Cab Z Edition ค่ะ เราอยู่กับตัวเริ่มต้นราคาประหยัดแน่นอนค่ะ ดูความเงาวับ ของสี metallic ดิวบอกว่ากิฟทำไมต้องทำเสียงสองอุ้ยมันวับจริงๆนะคะ คุณลูกค้าทางบ้านค่ะ สวยจริง ๆ ดูสะอาดตาสี silver กิฟเล่าอย่างนี้เขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะคะ เนื่องจากว่าอะไร สีเนี่ยจะไม่เก่าไม่ใหม่สว่างตาตลอดเวลาและดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ และที่แน่นอนตรงนี้เกรดรุ่น ENTRY เพราะไฟหน้าใสกิ๊กขนาดนี้นะคะ แต่จะไม่ดูจืดจะไม่ดูความเป็นตัวเริ่มต้นเพราะอะไรกิฟแต่งเติมค่ะ ไฟตัดหมอกให้ค่ะ เป็นไฟตัดหมอก LED พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะคะคันนี้นะคะ อันนี้กิฟเติมให้นะคะ แต่งให้ฟรีทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนี่เลยค่ะ ชิ้นแรกไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไงคะทำให้ด้านหน้ารถดูโดดเด่นขึ้นมาทันตาเห็นนะคะ หล่ออยู่แล้วหล่อขึ้นไปอีกนะคะสำหรับตัว Z Edition ค่ะ มาดูงานล้อกันค่ะ ว่าวันนี้คุณมะนาวเลือกล้ออะไรค่ะ และที่แน่นอน ต้องใช้คำว่าแทนแทนแทนนะคะ ไม่ได้เห็นล้อ Enkei มานานแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณมะนาว request มากูกิฟจัดให้ค่ะ คุณมะนาวกิฟรับใบสั่งจากคุณมะนาวนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เลือกเป็นล้อ Enkei นะคะ RPF1 นะคะโอ้โหล้อนี้ซิ่งอยู่แล้วฮิตอยู่แล้วนะคะ เป็นล้อขอบ 18 นะคะ ขนาด 9.5 นิ้วในส่วนของด้านหน้านะคะ หน้า 9 ครึ่งนะคะสีล้อนะคะแน่นอนค่ะ เป็นสี silver วับเลยนะคะ Enkei เนี่ยเป็นดีไซน์เฉพาะความเป็น Enkei ของเขาอยู่แล้วนะคะล้อน้ำหนักเบาคงทนใช้งานดีและแข็งแรงค่ะ ที่สำคัญฮิตด้วยสายแต่งซิ่งนะเขารู้อยู่แล้วว่า Enkei มาแรงนะคะ สีตัวล้อกิฟชอบเพราะว่ามันเข้ากับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ามาดูใกล้ๆค่ะ ดูค่ะ material ในส่วนของล้อนะคะ สีเงินนะคะ คือ silver วับเลย silver แข่งกับตัวรถเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะตัวเป็นล้อคู่นะคะ ดีไซน์เป็นคู่ 6 ก้านนะคะ แบบนี้เลยเป็นดีไซน์เฉพาะของ Enkei เขานะคะ และลูกค้ากุ๊กกิ๊บคุณมะนาวค่ะ เลือกเป็นน็อตล้อนะคะ สีดำนะคะ เพื่อตัดกับตัวล้อที่เป็นสี silver นะคะ คุณลูกค้าดูล้อ silver รถ silver นะคะ ล้อไม่พอนะคะ เดี๋ยวมาดูสเต็ปยางกันค่ะ ในส่วนของสเต็ปยางของเขานะคะ เลือกเป็นยางซูแม็กสเต็ปยาง 255/55 R18 นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ล้อยางประกบเข้ากันได้ดีค่ะ ดูกันเต็มๆอีกครั้งนะคะกับในส่วนของล้อยางด้านหน้านะคะ ยางลายสวยค่ะ ตัวนี้เป็นลาย racing นะคะ เป็นลายแต่งซิ่งของเขาเนี่ยแหละของแบรนด์ซูแม็กเขานะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ แบบ เอาง่ายๆว่าเนี่ยค่ะกิฟแต่งให้ฟรียังได้ล้อยางขนาดนี้นะคะที่สำคัญค่ะ แต่งได้ตามใจคุณลูกค้าทางบ้านด้วยค่ะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ แน่นอนค่ะกิฟติดคิ้วกันสาดฟิล์มเซรามิกนะคะ รองประตูมือจับให้เรียบร้อยและบันไดข้างเพิ่มมิติตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้นะคะ แล้วแต่คุณใช้งานแบบไหนบอกกุ๊กกิ๊บได้เลยกิฟแนะนำให้นะคะ และที่สำคัญค่ะบันไดข้างกิฟเนี่ยใช้งานได้จริง ดิวเชื่อไหมมีครั้งหนึ่งที่กิฟเคยใช้แบบขึ้นรถแบบที่ไม่มีบันไดข้างแล้วยังไม่ได้โหลดด้วยมันใช้งานยากนะคะ คุณลูกค้า แต่เนี่ยกิฟจะพาขึ้นแบบมีบันไดให้ดูเอาง่ายๆอันนี้ขนาดโหลดแล้วนะ กิฟดึงอันนี้ออกก่อน อันนี้โหลดแล้วนะคะ ลูกค้า เวลากิฟก้าวขึ้นสมมุติอ่ะไม่มีบันไดเนี่ยกิฟยังต้องขยับขึ้นอย่างนี้เนาะแต่ถ้ามีบันไดข้างแล้วกิฟอยากให้เห็นว่าคุณค่าการใช้งานจริงกิฟขึ้นปุ๊บ1 2เนี่ยค่ะกิฟเข้ารถได้เลย อันนี้คือใช้งานได้จริง ๆนะคะ นอกจากจะเสริมมิติรถแล้วนะคะ ยังใช้งานได้ไม่พอตัว Smart Cab ของเรานะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ อันนี้ในส่วนของ Smart Cab ของเรานะคะ และที่สำคัญในส่วนของภายในดิวพาลูกค้าชมหน่อย กิฟแถมเป็นเบาะหนังให้นะคะคันนี้ลูกค้ากิฟเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะ รุ่น ENTRY เกียร์ธรรมดานะคะ และตัวนี้ค่ะกิฟแถมเบาะหนังให้ลูกค้าเลือกได้คุณมะนาวเลือกเป็นเบาะดำเดินด้ายแดง คุณลูกค้าดูตะเข็บเส้นด้ายสีแดงค่ะ ที่ทางทีมงานช่างกิฟนะคะเขาเย็บมือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะตัวเบาะหนังเราดูแลรับประกันให้ด้วยนะคะ คุณชอบสีไหนคุณเลือกได้เลยเบาะหนังมีให้เลือกมากกว่า100สีนะคะชอบเฉดไหนบอกกิฟมาค่ะกิฟดูแลให้ค่ะเนี่ยค่ะกิฟให้ดูด้านข้างในสเต็ปบันไดข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้อยางด้านหลังค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยล้อเป็นขอบ 18 นะกิฟย้ำนะคะ เป็นหน้า9ครึ่งด้านหลังค่ะ จะเป็นขนาด 10.5 นะคะ หน้า9ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะคะ ตัวนี้ขนาดเท่ากันเลยในส่วนของสเต็ปยางนะคะ 255/55 R18 ค่ะ ตัวนี้ด้านหลังโหลดหลัง 1.5 นิ้วนะคะ สเต็ปโหลดหลัง 1.5 นิ้วเนี่ยกิฟโหลดให้แบบติดกล่องโหลดนะคะ วันใดวันหนึ่งลูกค้านะคะ อยากเอากล่องโหลดออกออกได้เลยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะสำหรับตัวสเต็ปโหลดคันนี้นะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าดูจากด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับราคาสเต็ปนี้ค่ะ ของคุณมะนาวนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยงามมากบอกเลยอยากนำเสนอค่ะ แน่นอนค่ะ ด้านหลังของเกรดรุ่น ENTRY นะคะ ไฟท้ายใสแจ๋วขนาดนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมเต็มคันนะคะ และที่สำคัญกิฟแถมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มือเปิดท้ายคันนี้ไม่ request จะเอาสีดำนะคะ เพราะอยากให้รถมีแต่สี silver สีโครเมียมนะคะ เป็น choice ของเขานะคะ แบบว่าคุณกิฟไม่เอานะโลโก้ดำอะไรไม่เอานะ แน่นอนไม่เอาไม่ต้องเอาค่ะ กิฟชอบอยู่แล้วเพราะอะไรมันเข้ากับตัวรถแบบนี้สวยงามจริงๆค่ะ และที่เตะตาคุณลูกค้าทางบ้านกิฟเชื่อแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมกันชนท้ายคันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ กิฟยกกันชนท้ายในตัว REVO D Prerunner นะคะ มาติดตั้งให้คุณมะนาวแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ REVO D Prerunner เนี่ยเป็นกันชนท้ายตัวยกสูงของเขานะคะ ตัวนี้แต่กิฟเอามายกใส่ใน Z Edition ค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยทั้ง 4 จุดนะคะ ตัวนี้นะคะกิฟติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แต่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของตัว ปลายท่อนะคะ ปลายท่อเนี่ยตัวนี้เราแถมเป็นปลายท่อสแตนเลสให้ด้วย และยกล็อกยางอะไหล่กิฟมีให้ด้วยค่ะ สวยนะคุณลูกค้าดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆตัวกันชนท้ายแบบนี้ทำไมคุณมะนาวถึงเลือก คุณมะนาวบอกกิฟว่าคุณกิฟกันชนท้ายแบบแนบๆแบบมันใช้งานไม่ได้มันปีนไม่ได้อะอยากได้แบบที่แบบใช้งานได้ปีนได้นะคะ แน่นอนค่ะก็เอาแบบนี้ไปเลยค่ะ ใช้งานได้ปีนได้จริง ๆ ค่ะกิฟปีนให้ดูแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับคนแก่คนเฒ่าเนาะลูกเล็กเด็กแดงที่ใครมีก็สามารถใช้งานกันชนท้ายตัวนี้ได้เลยนะคะ และมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยที่สำคัญมันดีอย่างนี้นี่เองและกิฟแถมของแท้ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะกิฟแถมในตัวของผ่อนแรงกระบะท้ายมาให้นะคะผ่อนแรงกระบะท้ายกิฟติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับกระบะ liner นะคะ เป็นงานเกรดพรีเมียมโลโก้ตัวใหญ่มากอ่ะริวพาลูกค้าชมทางบ้านชมอีกครั้งหนึ่งกับสเต็ปนี้นะคะ คุณมะนาวปราจีนบุรีกับ Smart Cab Z Edition นะล้อเอ็นไกขนาด 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะคะ ติดบันไดข้างเสริมมิติรถเรียบร้อยโหลดหลัง 1.5 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าทางบ้านชอบกันไหมคะ คือคุ้มโทนสุดๆนะสำหรับคันนี้ผู้หญิงแต่งรถนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ คันนี้คุณมะนาวเลือกซื้อเป็นเงินสดและที่สำคัญได้ส่วนลดเป็นพนักงานชิ้นส่วนได้ส่วนลดเงินสดอีก 30,000 บาทด้วยออกกิฟมีชิ้นหนึ่งคุณลูกค้าทางบ้านค่ะ โอ้ยแถมไม่หมดไม่จดแถมไม่รู้จักเหน็ดจัดเหนื่อยนะคะเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีเนี่ย ตัวนี้ในส่วนของด้านหน้ากิ๊บแถมเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงค่ะเฮ้ยไม่ค่อยได้ใช้ทำไมต้องแถมนะคะ ต้องแถมค่ะเพราะว่าลูกค้ากิ๊บเนี่ยคุณมะนาวแกเป็นผู้หญิงเนาะเวลาสมมติรถไปเสียกลางคันหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ตัวนี้ต้องใช้งานได้จริงค่ะ ตัวโช้คเนี่ยกิ๊บก็แถมเป็นงานของแท้ให้ด้วยนะคะ เป็นของ Toyota Accessory ค่ะ เราจะปิดคลิปกันเปิดแบบนี้ไปเลยอะดิวเปิดคู่กับโช้คไปเลยใช่ไหม แน่นอนค่ะ เป็นลูกค้าเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีนะคะ กิ๊บแต่งให้ครบจบแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญได้รับงานรับประกันทุกชิ้นนะคะ ที่ประกบเข้าไปในตัวรถนะคะ ระยะยาวเลย 1 ปีเต็มนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเพราะอะไรกิ๊บแถมงานแท้ทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจกิ๊บขายรถ 77 จังหวัดค่ะ ทั่วประเทศนะคะ มีปัญหาอะไรกิ๊บดูแลรับประกันให้ได้หมดนะคะ ถามว่าไอ้ที่กิ๊บแถมไปลูกค้าไปแต่งเองได้ไหมแต่งได้นะลูกค้าทางบ้านค่ะ
แต่ทำไมอะรับรถไปแล้วต้องขับรถไปร้านแม็กขับรถไปติดกันชนขับรถไปเย็บเบาะหนัง มันเสียเวลาและไม่มีการรับประกันเกิดขึ้นด้วย ซื้อกับกุ๊บกิ๊บราคากิ๊บจัดให้หมดครบแล้วจะเอาอะไรเดี๋ยวกิ๊บหาให้กิ๊บ
แต่งให้กิฟดูแลให้กิฟรับประกันให้ทั้งหมดนะคะ โทรมาเป็นลูกค้ากิฟนะ 090-9859807 กุ๊บกิ๊บรับสายนะคะ ยินดีดูแลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปิดตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าก่อนนะ แถมให้จนนาทีสุดท้ายฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับ REVO Smart Cab Edition คันนี้ค่ะ แต่งเต็มนะคะ คุณมะนาวปราจีนบุรีค่ะ ไปดิวเดี๋ยวเราขับรถไปส่งกัน